สวัสดีค่ะทุกคนดูบุมเจออะไร บุมเจอเห็ดผึ้งหัวส้มนี่ค่ะ สวยมาก บุมไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะบุมปั่นจักรยานมาที่ไปบ้านเพื่อนแต่บุมเจอเห็ดผึ่งหัวส้มค่ะนี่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  เห็ดผึ้งหัวส้มค่ะ สวยเลยนู่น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  ตะมุตะมินึง มีดก็ไม่ได้เอามาพี่น้องเออ โอ้ยดูค่ะ โอ้ยเพื่อนลูก หนึ่ง ค่าข้าวจั่วเลย นี่นี่นี่ดอกนึง นี่ดอกตะมุตะมิเลย โอ้ย ดูค่ะ ใหม่เซลฟี่ก็ไม่ได้เอามาสวยอย่างแรกเลย โอ้ยสองดอกมีถากไว้ ดูค่ะ นี่เพื่อนๆดู โอ้ยเจออีกเจออีกนู่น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  นู่นนู่นนู่น นู่นเพื่อนๆเห็นไหม นี่ไม่รู้เห็ดอะไรแต่ว่านั้น นู่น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 นี่โอ้ยดุดดุดนี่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  นี่ นี่นี่นี่ เห็ดผึ้งหัวส้มโอ้ย ดีใจอย่างแรงพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ สวยเลย โอ้ย โอ้ยสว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 ย สวยข้าวจั่วเลยเพื่อนๆว้าย ขอโทษด้วยเดือนไส้เดือนค่ะ ห่วยตกใจไหมเลยไส้เดือน ดูค่ะ โอ้ยไส้เดือน โอ้ยดูค่ะเห็ดผึ้งหัวส้ม สวยสวยสวยเข้าไป โอ้ยดีใจพี่น้องดูค่ะ เห็ดผึ้งหัวส้มมาแล้ว โอ้ยแต่เดี๋ยวผมเห็นผานะแต่ว่า นี่ผา เดี๋ยวนี่สี่ดอกอะ เชื่อแต่ผมว่ามันมีอีกเลย นี่เพื่อนๆ นี่ดอกเล็ก มันอยู่ในหญ้านี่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  สุดยอดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ โอ้ยคุณผู้ชม โอ้ยดูค่ะ สวยอย่างแรกเลย แป๊บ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  วันนี้ได้ท่ายาวๆเลยค่ะว่า อดเจอไล่ดอก เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวผมเดินไปเอาไว้นั่นนิด เฮ้ยนี่นี่นี่เพื่อนๆอีกดอกดอกใหญ่มากเลยค่ะตรงนี้ นี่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  นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ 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 สวยอย่างแรกเลย โอ้มีก็ไม่ได้เอามา ดูค่ะโอ้ย สวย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  สวยเนาะ นี่ ขาวจวบเลยเอาอยู่ไหนแหละติดตั้งไว้ เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวสิคะ นี่ ดูค่ะ โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวตาลาย เดี๋ยวสิบุ๋มจอดอยู่เมื่อกี้นี่นี่ นี่ค่ะ นี่ อีกดอกนะ สวยพอดีเลยค่ะ โอ้สวยสวยสวย ยาวๆเลยค่ะ เห็ดผึ่งหัวส้มนี่มันจะเป็นคะน้าค่ะมันจะเป็นเยอะ มันเป็นหมู่คะน้าค่ะ เราต้องแล่ดีๆเนาะมันจะเป็นหญ้าแบบนี้ค่ะ นี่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 ข้างรถทีบข้างรถทีบบุ๋ม ข้างรถทีบบุ๋ม นี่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 แซงหินนะ นี่ อันนี้เก๋เลยแต่ว่า เก๋ฮิต ดูค่ะ สุดยอดเลย ดูค่ะ เห็ดผึ่งหัวส้ม ไม่ใช่ตั้งใจนี่ให้ดีใจ กรีดเลย กรีดเลยพี่น้องเออเดี๋ยวนะ ใครเห็นช่วยบอกบุ๋มเลยนะ เห็ดผึ่งหัวส้มค่ะ มันจะขึ้นเป็นตำหญ้าวันนี้แหละในบุ๋มตั้งตรงไหนเลย นี่ค่ะกี่ดอกเลยนี่ นี่เบอร์เล่ตะ ขนาดนี้สุดยอดเลยอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจมาหานะนู่นนู่นแต่บุ๋มเห็นหัวส้มๆลาวเพื่อนๆนู่นนู่นนู่นไม่พลาดนู่นนู่นเห็นไหมเห็นหัวส้มๆไหมนั่นนั่นนั่น ถ้าเดินเร็วกว่าข้ออภัยด้วยค่ะ นี่ เห็ดผึ่งหัวส้ม เห็นไหม ดูค่ะโอ้ สุดยอดเลยดูค่ะ ดูความสวย สวยอย่างแรง โอ้ยปีเล็กเลย ปีนี้ปีเล็กเลย เห็ดผึ่งหัวส้มโอ้ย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 นู่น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  อีกลูก โอ้ยสุดยอดสุดยอด ดูค่ะสวยอย่างแรงเลย โอ้ยดูความงาม สวยอย่างรุนแรงเลยค่ะสวยไหม สวยมากอ่ะ โอ้ยดูค่าข้าวจั่วเลย yes ดีใจอะ ดีใจมากอะ บอกเลยว่าดีใจมากนี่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  สวยอย่างแรงเลย เดี๋ยวค่ะ บุ้มคิดว่ามันต้องมีอีกสิ เราไปกองไว้ก่อน บูมคิดว่ามันต้องมีอีกเพื่อนๆ นี่ที่บูมกองไว้ นี่นี่นี่ เก็บแป๊บเดียว ไม่ได้แรงแล้วนี่เพื่อนๆดู เดี๋ยวไปฟังนู้แป๊บเดียว <laughs> ฟังนู้เห็นแบบๆค่ะ เดี๋ยวแต่บูมเห็นแบบๆฟังนี้ เห็นแบบๆนู่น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 สองดอก นู่นนู่นนู่นเพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ ดอกนึง ดอกนี้ตะมุตะมีสวยมากเลย โอ้ดูค่ะ โอ้ยดู สวยอย่างแรง นี่เก๋เลยเสียดายดอกอันเก๋เลย คันคัน นี่ดอกตะมุตะมิหนึ่งดอกเดี๋ยวไปเก็บนะว่า ต้องมีอีกสิ มันจะชอบเป็นไปว่า ใกล้ๆเคียงกัน ตรงนี้อีกสิ เชื่อเลยที่พี่น้อง เฮ้ยที่เราที่ไปบ้านเพื่อนนี่มาเจอเฮ็ดจ้ะข้างทาง เก็บโรยไว้กินเลย เจอดูที่พี่น้อง มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีหรอ ฝั่งนี้ก็มีหรอ เข้าไปมีหรอ ตรงนี้ไม่มี ต้องมีอีกเลย เพื่อนขนาดเฮ็ดกันเจอพี่น้อง สวยอย่างแรงเลย นี่ดูค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ โขลงอย่างแรงเลยวันนี้ นี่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  ดูความสวยงามของเห็ดบูม แป๊บเดียว ดูค่ะ โอ้ยเดี๋ยวบุ๋มก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ดูค่ะ กี่ดอก2 4 6 8 10 10 11ดอกค่ะดูค่ะเดี๋ยวบุ๋มจะเดินดีเดินเลยคิดแล้วดีใจดีใจดีใจทุกขนาดนี้เห็ดผึ่งหัวส้มค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คอยเจอกันคลิปหน้าแล้วค่ะเฮ็ดกำลังมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ